สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยๆมือเดียวป้ายแดงมาฝากอีกแล้วนะครับ ผ่อนได้ครับ สี่พัน ถึง ห้าพัน โดยประมาณนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Chevrolet Cruze นะครับ หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆครับ ไม่เคยชนแม้แต่แผลเดียวครับ สีสันเงาฉ่ำริ้วรอยตามการใช้งาน ชุดแต่งรอบคันยางดอกลึกใช้งานได้อีกยาวครับ รถสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักการันตีครับ ไม่ชนแม้แต่แผลเดียวครับ รถสภาพสวยๆครับ นี่ครับจัดทรงมางามๆนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ผ่อนเน้นใช้งาน ผ่อน สี่ถึงห้าพัน โดยประมาณผ่อนได้ สี่ ปีนะครับ เครดิตดีจัดได้นู่น สองแสน กว่าเลยครับ รถสภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ชมเช็คดูได้ครับ ไม่มีชนหนักและต่อแน่นอนนะครับ ไม่มีจมน้ำนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอ คืนเงิน สอง เท่าครับ จอเต็มๆครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ตัวนี้จอ Android นะครับ แล้วก็พวงมาลัย Multifunction นะครับ ภายใน Two Tone ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ใครที่ชอบและ หาเชฟโรเลตนะครับ คันนี้สภาพราคายอดเยี่ยมครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจในเชฟโรเลตนะครับ เพราะว่าตอนนี้เชฟโรเลตไม่มีศูนย์ในเมืองไทยนะครับ แล้วจะซ่อมกันที่ไหนนะครับ สำหรับผมก็ศึกษาแล้วนะครับ ปีกว่าๆนะครับ ก็ยังมีอู่เก่งๆ มีอะไรเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ มีอู่ เฉพาะของเชฟก็ยังอยู่นะครับ ก็เข้าไปศึกษาได้ครับใน Chevrolet Cruze Club หรือ Cruze Club ก็ได้นะครับ หรือ Chevrolet Captiva อะไรแบบนี้ครับ ก็นั่นแหละครับ ช่างเชฟแล้วก็อะไหล่เบิกเชฟ มาอยู่แล้วครับ เมืองนอกมีเชฟครับ โดยรวมก็ถือว่ารถสวยสภาพสมบูรณ์และเครื่องรุ่นนี้ถือว่าทนมากๆนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานกันต่อนะครับ ทรงสวยๆสภาพสมบูรณ์ได้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ราคาแสนกลางสภาพงามๆแบบนี้นะครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถตรวจสอบทดลองขับตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ ใครที่ชอบสนใจขยันศึกษาเพิ่มเติม ก็จะได้รถสภาพดีๆปีใหม่ๆเอาไปใช้งานนะครับ อะไรมีแน่นอนครับ เข้าไปศึกษาตามแฟนเพจนะครับ ขอย้ำนะครับ ต้องเข้าศึกษาตามแฟนเพจนะครับ จะได้มั่นใจนะครับ ว่าเขายังใช้งานกันอยู่ คนที่ใช้งานอยู่ปัจจุบันจะสามารถแบ่งปันให้กับสมาชิกใหม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ภายในก็เงางาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกๆ ในๆก็สวยครับ ก็ ชัดเจนครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจแล้วครับ คันนี้ก็ใครจะจัดไฟแนนซ์เอาไปใช้งานก็คุ้มครับ รถสวยสภาพดีครับ ยังใช้งานกันได้ปกติ นี่นะครับนำมาฝากนะครับ พิจารณาตรวจสอบดูได้ครับ รถอยู่มินบุรีนะครับ บ้านไกลก็จัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน จัดไฟแนนซ์ก็ต่างจังหวัดก็จัดให้ได้ครับ เราจัดให้แอดมินดูแลให้นะครับ รถสวยหน้าเดิมหลังเดิมครับ ไม่มีหนักตัดต่อแน่นอน การันตีโครงสร้างครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอโกหกหมกเม็ดคืนเงินสองเท่าครับ สมาชิกบ้านไกลต่างจังหวัดนะครับ บริการจัดส่งให้ถึงบ้านได้ครับ และก็จัดไฟแนนซ์ได้ครับ ก็ลองชมลองพิจารณาตามความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ เช็คชมดูได้ครับ ไปดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนครับ